ใครที่กำลังมองหาไฟส่องถนนโซลาร์เซลล์ตัวเบิ่มๆราคาเบาๆ ที่ให้ความสว่างแบบควบคุมทุกพื้นที่ถึง สามร้อยหกสิบ องศา กับไฟถนนโซลาร์เซลล์ ยู เอฟ โอ รูปทรงฟุตบอล ที่มาพร้อมอุปกรณ์การติดตั้งครบชุด ในตัวโคมไฟจะเป็นเม็ดหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดมากกว่า หนึ่งพัน เมตร พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังโคมไฟ พร้อมรีโมทและอุปกรณ์การติดตั้งต่างๆ วิธีการประกอบและการติดตั้งก็ทำได้เองง่ายๆ ทางร้านจะมีตัวต่อระหว่างโคมไฟและตัวเสามา เราแค่หาเสามาติดตั้งก็พอแล้ว ขั้นตอนการประกอบเริ่มจากนำน็อตที่เขาเตรียมไว้ให้ สาม ตัวมาร้อยเข้าแบบนี้ เสร็จแล้วทำการขันแน่นเข้ากับเสา โดยใช้ประแจเบอร์สิบเพียงตัวเดียว แล้วนำตัวโคมไฟมาใส่ หมุนเข้าล็อกก็เป็นอันเสร็จ แล้วดึงพลาสติกที่หุ้มตัวโคมไฟออกให้หมด ก่อนจะตั้งเสาให้กดปุ่มสีเขียวหนึ่งครั้ง ตัวโคมไฟก็จะเริ่มทำงานอัตโนมัติ และทำการดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์ทันที เสาที่ผมทำการติดตั้งนี้มีความสูงอยู่ที่ สี่ เมตร ถ้าใครไม่มีเสาเหล็กใช้เสาไม้แทนก็ได้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูความสว่างตอนกลางคืนกัน พอฟ้ามืดจะสว่างเองโดยอัตโนมัติ มีระบบเซ็นเซอร์สว่างตอนคนเดินผ่าน และยังมีปุ่มกดให้สว่างค้างสว่างแบบทั้งคืนยันเช้า ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่น ไอ พี หกเจ็ด ทนทานป้องกันน้ำเข้าป้องกันฟ้าผ่า และมีรับประกันให้ด้วย และไม่ต้องเสียค่าไฟตลอดทั้งปี ใครที่กำลังมองหาโซลาร์เซลล์แบบนี้อยู่ ผมปักพิกัดไว้ให้แล้ว ดูได้ที่ตะกร้าเหลืองเลยครับ